สาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่บริเวณยกเหล็กไวแฟงขึ้นสู่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน 13:25 น.ตัวที่4นะ ตัวที่4ยกขึ้นมาแล้วผ่าน เสาอโศกขึ้นมาแล้วนะ นี่เห็นภาพตามนี้เลยนะ ลอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมี ดอกดาวเรืองบูชามา <coughs> เป็นสิ่งที่เราสร้างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจริยบูชาด้วย และบูชาคุณ บิดามารดาผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายด้วย และบูชาคุณ แผ่นดินชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยนะ อันนี้ตามภาพเลยนะไวแฟง ตัวละ2 ตันกว่า ตัวที่4เรากำลังยกมานะที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน โดยวันดีเครนซึ่งเป็นเครนที่เมืองโคราชที่เขามีความชำนาญมากนะ และเคยมายกเป็นบุญเป็นกุศลกับวัดป่าภูผาสูง กันมาแล้วนะ อันนี้เป็นการบุญการกุศลเราจะเห็นปลายเครนอยู่โน่นเลยนะ แล้วก็มานี่เลยนะ ให้ได้เห็นกันกับภาพแห่งคุณงามความดี หลายคนมาอนุโมทนาบุญกันตามภาพนี้เลยอนุโมทนาบุญกันทุกๆคน ต่างมีจิตศรัทธาเป็นผู้ร่วมสร้างกันมานี่วิศวกรเราอยู่ตรงนี้ สามเณรน้อยตรงนี้นะก็ทีมของเราทุกๆคน พวกเราทำงานด้วยความไม่ประมาท ด้านนี้ก็ทีมหนึ่งนะ ด้านโน้นก็ทีมหนึ่งนะพวกผู้ชายที่จะ เอาไปดึงเชือกแล้วก็ให้ลงในที่ที่เราต้องการ อันนี้ตามภาพเลยนะ นี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกซ้ายขวาหน้าหลังนะ เป็นเจ้าหน้าที่ของวันดีเครนนะ อันนี้คือการงานของเราที่เราสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานในที่สุดก็ถึงวันที่เรา สร้างมาเพื่อจะยกตัวนี้นะ ในที่สุดเราก็ถึงวันที่เราจะได้ยกและก็ได้ยกแล้วในวันนี้ ตัวที่4นี้เริ่ม 13:25 น.วันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะ กำลัง ค่อยๆลงมานะ ค่อยๆลงมาเป็นตัวที่4ที่เรายกนะ เป็นบุญเป็นกุศลช่วยกัน เป็นคุณงามความดีด้วยกัน เป็นศรัทธาด้วยกันทุกๆคน แม้เครนเองก็เป็นศรัทธาที่มีบุญมีกุศลไปด้วยกันนะ เป็นเครนที่จะได้รับความปลอดภัยและก็มือดีฝีมือดี ทั้งเป็นผู้ใจบุญร่วมกับเราอีกด้วยนะและทุกคนที่นี่ก็มีบุญมีกุศลร่วมกัน สรรสร้างคุณงามความดีด้วยกันนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ที่ได้ร่วม สร้างและก็มีศรัทธาหลายท่านบริจาคเป็นเหล็กไวแฟรงค์เป็นตัวมาแล้วก็มีหลายคนทีเดียวและวันนี้ทีมคุณโยม อุตุรัชดาวันก็มาบริจาค1ตัวและก่อนหน้านั้นก็มีผู้ร่วมบุญมาแล้วเช่นเดียวกัน อย่างเช่นคุณพินิจพุทธิพันธ์อย่างนี้เป็นต้นคุณลีลาคุณวานิช หลายๆท่านร่วมบุญกันมาแล้วในตัวนี้เหล็กไวแฟงอันนี้นะ ได้อนุโมทนาบุญกันมาพอควรกันหลายๆคนนะ และวันนี้ถึงวันที่เรายกแล้วนะ เริ่มเข้าสู่ที่สู่ทาง แห่งความดีที่เราได้ทำกันแล้วในวันนี้นะ อันนี้ตามภาพเลยนะ ลงในที่แล้วนะ ทุกคนได้วางได้ใน ได้สาธุร่วมกันละ ตัวที่4สำเร็จตมสมที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ ในตัวที่4นะพระท่านก็จะปีนไป ยกไปปลดเชือกออกนะ ไปปลดเชือกออกนะ นี่คือการยกตัวที่4จารึกเอาไว้เป็นประวัติของการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานขอเจริญพร